กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าต๋อยด้วยนะคะ
สี่จ้า ห้านะคะ
คุณแม่คุณป้าลินดา
หกค่ะ
ด้วยนะคะ อย่างสูงนะคะ ที่เมตตาปิดร้านให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะ
เจ็ดค่ะ แปดค่ะ
คุณแม่ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณแม่ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
เก้านะคะสิบจ้า
อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมานะคะ คุณแม่คะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตมีคะแนนเข้ามา
สิบเอ็ดสิบสองนะคะคุณแม
เยอะๆนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ
่ ก้อนก่อนสิบสองตะกร้าก่อนนะคะ
เดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะคะ คุณแม่คะเดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีปีใหม่คุณแม่คุณป้าลินดาด้วยนะคะ คุณแม่คุณป้าตอยด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ ค่ะ ได้ปิดร้านแล้วค่ะ ค่ะ คุณแม่คะกราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้ใส่ชุดสวยๆนะคะ ปอนผลไม้นะคะ ได้ทานผลไม้เลย วันนี้วันดีนะคะ คุณแม่ฤกษ์งามยามดีนะคะ โอ้ชุดสวยๆด้วยผลไม้ วันนี้ได้อิ่ม นะคะ คุณแม่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าตอยด้วยนะคะ เอาเอามีการแย่งผลไม้กันยายยายไปซี่นี่นี่นี่ผลไม้อยู่นี่ค่ะ ดีใจมากค่ะ คุณแม่ป้าดาค่ะ ได้ปิดร้านแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะ ขอให้คุณแม่ท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะไม่แน่ประเจาะซันประเจาะรุยซัน เอาฟิวประเจาะรุยซันกุย อ้าว ใส่ชุดสวยๆเลยวันนี้นะคะ โอ้ ค่ะ ได้ชุดใส่ชุดสวยๆด้วยนะคะ ได้ทานผลไม้อิ่ม อันพักเร็วด้วยนะคะ คุณแม่คะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่คุณแม่ค่ะ โอ้สวยจังเลยวันนี้ได้ใส่ชุดสวยค่ะ คุณแม่ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่พระผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาตัดชุดสวยๆมาให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะสิบสิบสองตะกร้าแล้วค่ะ คุณแม่จ๋าสิบสองตะกร้าแล้วนะคะ ก็อากาศหนาวแล้วฝากคุณแม่คุณป้าลินดานะคะ คุณแม่คุณป้าต่อยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ อ่า อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะสิบสองโอ้วันนี้แบบทานโอ้หวีกล้วยหวีใหญ่ๆเลยค่ะ คุณแม่วันนี้ โชคดีปีใหม่เนาะคุณแม่โชคดีปีใหม่เลยนะคะ เมื่อวานก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้พักเร็ววันนี้ก็ปีใหม่อีกวันนี้ก็วันดีนะคะ คุณแม่ค่ะวันดีเลิกงามยามดีต้อน ต้อนรับ ต้อนรับสิ่งที่ดีๆนะคะ ปีใหม่เลยนะคะ คุณแม่คะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตาเอ็นดูพี่แป๊บซี่น้องอ้อมตลอดมานะคะ แล้วก็ คุณแม่ก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของพี่แป๊บซี่น้องอ้อมตลอดมาเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณค่ะ
ประมาณอะไร
สิบสองเมนเตอร์อย่างนั้น
สองสาม
อ่ะปอนฉันยายปอนฉัน อ่ะปอนฉันเล่น ฟิว เอาฟิว
สิบสองแล้วนะคะ
อ่า
สิบสามค่ะ
สิบสามค่ะ
สิบสี่จ้า
สิบสี่ค่ะ
สิบห้านะคะ
สิบห้าค่ะ
สิบหกจ้า
สิบหก
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบแปดนะคะ
แปดแล้ว เดดะตัวนี้อ่าสิบแปด
สิบแปดสิบเก้านะคะ
สิบเก้า
เก้ายี่สิบจ้า
ยี่สิบค่ะ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบเอ็ดค่ะโอ้กล้วยหวีใหญ่ๆเลยค่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
คุณแม่ค่ะกล้วยหวีใหญ่ๆเลย โอ้วันนี้ได้ใส่ชุดสวยด้วยได้ทานผลไม้อิ่มด้วยนะคะคุณแม่วันนี้
ประมาณนี้ ยี่สิบสองบ่
อ่ายี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง เออ ยี่สิบสามยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกตะกร้าค่ะ
เออ ยี่สิบสามจ้า
ยี่สิบสามค่ะโอ้กล้วยหวีใหญ่ๆเลยค่ะ คุณแม่ค่ะกล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆเลยค่ะ คุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าต๋อยอย่างสูงนะคะ
ยี่สิบสามก่อนนะคะคุณแม่
ค่ะ
อ่า
โอ้คุณยายดีใจมากเลยนะคะต้อนรับปีใหม่เนาะคุณแม่ค่ะสวัสดีปีใหม่คุณแม่ด้วยนะคะ
ดีจ้าก่อนลูก
คุณยายดีใจใหญ่เลยวันนี้ได้ปิดเร็วพักเร็วนะคะ
อ๋อสวัสดีจ้าก่อน
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ คุณแม่ค่ะขอให้โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ
จ้าสวยๆลูกจ้าสวย
ค่ะ ยี่สิบสามแล้ว โนติดใบยี่สิบสามโนติดใบ
ๆไป
อ่ายี่สิบสาม ดะละละค่ะ ยี่สิบสามโอ้ดีใจใหญ่เลยนะคะ
คุณแม่
คุณยายดีใจใหญ่เลย ยายอยู่เจียวเจง
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะกราบขอบคุณค่ะ
จ้ะยายอยู่เจียวเจงสันเจียวเจียวเจียวบัง
ฮะ
อ่า กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ฮะ ที่เมตตาปิดร้านให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะยี่สิบสามในอายายยโมวะแป๊บซี่อ้อยเต้หนู ยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสาม
ยกกระมังมากัดละ เอาให้บอ ค่ะวันนี้เราก็จะได้ทานหมูกระทะกันนะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่เมตตาเลี้ยงหมูกระทะนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะคะคุณแม่หวีใหญ่ๆเลยค่ะขอให้คุณแม่ปลุกด้วยนะคะ
ยี่สิบสี่ค่ะหวีใหญ่ๆเลยค่ะ อ่ายี่สิบสี่ตะกร้าค่ะคุณแม่ อ่าไปแย่งกันแล้ว ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าค่ะ
แบ่งกันคนละครึ่ง กับน้องอ้อม ยี่สิบห้ายี่สิบหกจ้ายี่สิบหกนี้นะคะคุณแม่
ยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกค่ะ
พี่พอซี่ จ้าก่อนลูก จ้าก่อน
อืมเก่ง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  โอ้ชุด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 ปลิวแล้วชุดชุดปลิวตะหน่วยตะหน่วยชุดจะปลิวแล้วนั่น
หล่อบอง เนี่ย เป็นบองมันต้องอู้กินบนก่อน
น้องอ้อม
ที่เดิม
ไปให้น้องอ้อมนะคะคุณแม่
ค่ะอ้าวหมด
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าต๋อยอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ